ท่านผู้ชมวันนี้หลวงพ่อสังคมมาเองเลยที่ ศูนย์ ที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าของเรา ได้มา เห็น Khok Nong Na ที่เคยออกแบบเอาไว้แล้วก็ พาขุดแล้วก็ พาเรียนรู้วิธีการปลูกยังไงให้สวยงาม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูสักหน่อยท่านผู้ชมครับ Khok Nong Na ธนาคารน้ำเนี่ยก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่นั่นเองครับ แต่ก็เพียงเปลี่ยนชื่อให้ ให้สอดคล้องกับ ชาวบ้านแบบบ้านๆเรา ก็เลยกลายมาเป็น Khok Nong Na ธนาคารน้ำโมเดลครับ ซึ่ง แปลงอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย ผ่านไปหนึ่งปี นะครับเทียบกับแปลงอื่นๆเนี่ย ไม่ได้เลยแปลงอื่นๆอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ แปลงอื่นๆเนี่ยก็จะมี มีแค่ข้าวผัก ต่างๆจากนั้นก็จะลบเลือนหายไป แต่ถ้ามาแปลงที่เกษตรทฤษฎีใหม่ภายใต้คำว่า Khok Nong Na เนี่ย ทุกอย่างเห็นความร่มรื่น เห็นดินน้ำป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับ มันจะมีกินมีอยู่มีใช้นะครับเพราะในป่าก็มี ผักมีผลไม้ ท่าน และที่สำคัญในน้ำก็จะมีมีปลา นะครับดังนั้น Khok Nong Na ธนาคารน้ำจึง จึงตอบโจทย์ของ พี่น้องเกษตรกรไทยได้อย่างดีอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่งอาตมาภาพเองต้อง ยอมรับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชของเราเนี่ยพระองค์ท่าน มีความรู้แล้วก็ ชาญฉลาดมากที่ สามารถประยุกต์ภูมิปัญญาบรรพบุรุษของเรามาเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ แต่ Khok Nong Na ก็เพียงแค่เป็น อินโนเวชันนวัตกรรมภาษาที่ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยมาบเอื้อง ครับโดยที่ท่านดรวิวัฒน์อาจารย์ยักษ์ท่านดูแลพวกเราอยู่ที่มาบเอื้อง ซึ่งเกิดนวัตกรรมภาษาว่า Khok Nong Na ขึ้นมาครับจนกระทั่งวันนี้ Khok Nong Na ได้เผยแผ่ไปทั่วทั่วประเทศนะครับแต่ก็ยัง ยังมีคนที่ไม่เข้าใจอยู่เยอะนะครับยังมีคนที่ เข้าใจผิดๆว่า Khok Nong Na เป็นเรื่องของคนรวยอย่างเดียวไม่ใช่ นะครับนี่อย่างที่ท่านเห็นนะหนึ่งไร่ก็ทำได้ ครึ่งไร่ก็ทำได้หนึ่งงานก็ทำได้ ลงทุน ถ้ามีเงินก็ลงทุนมากหน่อยถ้าไม่มีเงินก็ลงทุนน้อยหน่อยนะครับดังนั้น Khok Nong Na ธนาคารน้ำจึงเป็นคำตอบของของพี่น้องเกษตรกรและที่สำคัญ โคกปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างครับ มีป่าห้าระดับ ก็เหมือนกับมีป่า ห้าไร่นะครับ ถ้าปลูกป่าหนึ่งไร่ ดังนั้นวันนี้ได้พาพี่น้อง แฟน YouTube ของหลวงพ่อสังคมมามาเยี่ยมมาชมกันอย่างเต็มที่นะครับ หวังว่าคงจะเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมได้ที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติขอเจริญพร